ครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับพบกับช่อง Fun Fishing Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็วันนี้โอกาสดีนะครับ ก็วันนี้ผมได้มารีวิวรอก ตีเหยื่อปลอมนะครับ เป็นรอกเบสหยดน้ำนะครับ ของค่าย abugacia นะครับ ก็บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นเขาเรียกว่า คือเป็นรุ่นรอกตกปลา รุ่นมหาชนก็ว่าอันนี้ผมตั้งชื่อเองนะครับ รอกตกปลารุ่นมหาชนในราคาที่คุ้มค่านะครับอ่ะ เดี๋ยวรุ่นอะไรนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ รุ่น abugacia Pro Max นะครับ Pro Max 4 นะครับ Pro Max 4 หรือว่า Pro Max Generation ที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็ ถ้ามีถึง Generation ที่ 4 แสดงว่ามันจะมี Generation ที่ 3 2 1 นะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีแน่นอนนะครับสำหรับ รุ่นที่ นี่นะเนี่ยผมเห็นใช้กันเยอะเลยนะครับ Generation ที่ 3 นะครับ ซึ่งก็พัฒนาต่อมาจาก Generation ที่ 2 เปลี่ยนแปลงมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ จนมา รุ่นที่ 4 เนี่ย ดีไซน์ออกมาโทนใหม่หมดเลยนะครับ ดีไซน์สีใหม่เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกว่า จุดสำคัญนะครับ 3 จุดที่อัปเกรดขึ้นมาจาก Pro Max รุ่นที่ 3 นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ 3 จุดเด่นหลักๆนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดข้างกล่องกันก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดข้างกล่องนะครับ ของตัวนี้นะครับ ก็จะมีลูกปืนทั้งหมดนะครับ 6 ลูกนะครับ แล้วก็รอบจะเป็น 7.1.1 นะครับ เบรกคร่าวๆนะครับ เบรก 6 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนัก 203 กรัมนะครับนะครับ แล้วก็เขาบอกว่านี่สายนะครับ 16 ปอนด์ได้ 100 เมตรนะครับ ก็เข้าใจง่ายดีนะครับ แล้วก็ สาย PE 3 นะครับ ได้ 100 เมตรเลยนะครับโอ้น่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ข้างกล่องนะครับ เป็นตัวนี้เป็น เห็นเขา บริษัทนะครับ บอกกันว่าเป็นสเปค ญี่ปุ่นนะครับนะครับสเปคญี่ปุ่น เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะครับ โอ้โห อย่างสวย เดี๋ยวลอกเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในก่อนว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับนี่เลยครับ ถุงผ้านะครับ ถุงผ้า ได้ถุงผ้านะครับ โอ้ยลืมกระซิบราคานะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,000 ประมาณ 2,900 บาทนะครับบวกลบนิดหน่อยแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้จะเป็น ใบรับประกันนะครับใบรับประกันข้างในก็จะเป็นนี่เลยครับ นะครับใบรับประกันนะครับมีสติกเกอร์อะไรเรียบร้อยนะครับนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับของทางญี่ปุ่นเขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็นี่เลย ได้น้ำมันแถมมาด้วยครับในกล่องนะครับ1หลอดนะครับ แค่นี้ก็ใช้กันโอ้โห ใช้กันยาวนะฮะแล้วก็คู่มือไดอะแกรมนะครับเวลาเราจะ service รอกด้วยตนเองนะครับหรือว่าดู part อะไรต่างๆที่เราจะสั่งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ทางภาษาญี่ปุ่นเขานะฮะ เนี่ยครับวิธีการคู่มือต่างๆนะครับโอ้โหนี่เป็นสเปค ถ้าจะเป็นสเปคญี่ปุ่นนี่ให้แบบอะไรมาเยอะแยะเลยครับเอกสารนะฮะ บอกต่างๆรายละเอียดนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับ โอ้ ได้ทั้งคู่มือละ เยอะแยะนะครับ ถุงผ้าอย่างดี นะครับแล้วก็ น้ำมัน1หลอด กล่องก็ออกแบบได้สวยงามนะครับรุ่นที่4นะครับเดี๋ยวไปดูตัวรอกเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะผ่าข้างในให้ดูคร่าวๆนะครับ สัมผัสแรกเลยครับนะผมลองหมุนนะฮะ โอ้โห หมุนเนียนนุ่มมือมากเลยครับโอ้โหเนียนนุ่มนี่รอบ 7.1 นะครับ คือแบบ หมุนไปนี่ความรู้สึกที่มันสะท้อนมาถึงปลายนิ้วเนี่ยมันแทบแบบ ไม่มีอะไรสะเทือนมาถึงมือเลยครับคือมันนิ่มมันลื่นมันนิ่มไปหมดเลยครับบรรยายไม่ถูกเหมือนกันครับ นะครับ เดี๋ยวผมที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับจุดเด่นนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับภายนอกนะครับ จุดเด่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เห็นไหมครับ ลาย Kevlar นะครับคาร์บอนนะครับโอ้โหสวยมากครับตรงนี้ครับเนี่ยครับ รอบๆตรงนี้นะครับรอบๆตรง แกนของ Star Deck นะฮะ นี่เลยครับโอ้โหสวยมากครับสวยมาก นะครับ มาดูจุดเด่นจุดแรกนะครับของรอกตัวนี้นะครับก็คือหน้า spool เนี่ย body เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้ รู้สึกว่าจะเรียวกว่ารุ่นที่3นิดนึงนะครับนี่นะครับ เรียวกว่ารุ่นที่3นิดนึงนะครับ แล้วก็แป้นกด free spool ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีดำล้วนนะครับนี่ก็แต่งโทนสีเทาดำนะครับสวยนะครับ ปุ่มปรับหน่วงนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับปุ่มปรับหน่วงนะครับ body สีก็จะเป็นสี สีออกเทานะครับ เทาดำนะครับ เทาดำ Star Deck เหมือนเดิมครับยังปรับและมีคลิกเสียงนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คลิกเสียงของตัวปรับคลอนนะครับ ก็จะมีคลิกเสียงด้วยนะครับ มีคลิกเสียงด้วยนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับ มีคลิกเสียงนะครับ นะครับ รอบก็จะเป็น 7.1.1 นะครับ แล้วก็ spool นะครับ โหลื่นมากครับ นี่เดิมๆยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ หนักก็เบาดีนะครับ สวยงามมากเลยครับ เจาะรูด้วยนะครับ ก็มีลูกปืนมาติดมากับ spool นะครับ มาตรฐานของรอกเบส แล้วก็ตรงนี้นะครับ คลิกเสียงเป็นยังไง ตัวปุ่มปรับคลอนนะครับ ขอถอดออกมาดูหน่อย Star Deck ให้ดูข้างในนะฮะเป็นอย่างนี้นะ ชัดๆ Star Deck น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย 6.6 กรัมนะครับ Star Deck คลิกเสียงก็ ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด body นะครับ ดูข้างในหน่อยนะครับ มีน็อตทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ 5 ตัวนะครับ5 4 3 2 1ปั๊บ แล้วก็ข้างในตรงนี้ชิ้นส่วนข้างในก็ คงไม่ต่างอะไรกับ รุ่น 3 มากเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกันนะครับ body น้ำหนัก body อาจจะรวมเสาตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ 66 กรัมนะครับ โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับกับ abu Pro Max 4 ใหม่ล่าสุดปี 2021 นะครับสรุปนะครับรอก abu Pro Max 4 นะครับ ก็เป็นรอกที่ น่าใช้อีกตัวหนึ่งครับ เป็น Gen 4 แล้วนะครับเป็น Gen 4 แล้ว ก็เป็นอะไรที่ ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า Gen 4 Gen 5 Gen 6 นะครับ ผมว่าเป็นรอกที่ น่าใช้งานแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีรุ่นอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับณปัจจุบันนี้ตัวนี้ก็ผมมองว่า โอเคเลยนะครับ ในการหมุนสัมผัสแรกหมุนลื่นมากนะครับ แล้วก็จุดแตกต่างที่เพิ่มขึ้นก็จะมีในเรื่องของ ปุ่มปรับ Star Drag ปุ่มปรับคอนมีเสียงนะครับ Star Drag มีคลิกเสียงนะฮะ แล้วก็ body เนี่ยถูกทำให้มันเพียวลงนะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่องการทำสีของ body นี่ก็จะเป็นสีเทา metallic นะครับ นะครับ ก็ทำให้สีสันเนี่ยสวยงามน่าใช้นะครับ สีเทาเข้มนะครับ ก็อย่าลืมครับหาข้อมูล การผ่ารอกในครั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์กับ <laughs> น้าๆนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมีรอกอะไรใหม่ๆออกใหม่นะครับ ผมก็จะหามารีวิวนะครับ ก็สำหรับ Abu Pro Max 4 Pro Max 4 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ผมมองว่าเป็นรอกที่คุ้มค่าน่าใช้นะครับ ในราคาที่ไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ ก็สามารถใช้งานลุยๆนะครับได้นะเพราะว่าข้อดีของทางอาบูเขาเนี่ย รอกตีเหยื่อปลอมสายตีเหยื่อปลอมเขาก็ จะเน้นหมุนนิ่มหมุนนุ่มนิ่มนวลอยู่แล้วนะครับนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ